วันนี้มาอัปเดตข่าวกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับชาวมสธนะผมจริงมาก็จะเดือนนึงแล้วล่ะไม่ได้เป็นข่าวอัปเดตใหม่อะไรมากมายนะครับก็คือการรับสมัครนักศึกษาใหม่ของเทอม สองทับหกเจ็ด นะครับ หลายคนอาจจะตกใจเอ๊ะ หนึ่งทับหกเจ็ด ยังไม่สอบปลายภาคเลยรับแล้วเหรอนี่นะครับ คือปกติเขาจะสมัครกันเกือบ เอาจริงๆก็ทั้งปีละนะครับ อย่างของเทอมหนึ่งเขาก็รับสองช่วงใช่ไหมมีเว้นช่วงห่างกันอยู่ แค่เดือนเดียวนะครับมสธรับสมัครเกือบทั้งปีนะครับสำหรับภาคปลายเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วนะครับจนถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ อันนี้คือรับสมัครนักศึกษาใหม่นะ คนเก่าๆอย่างเราๆลงทะเบียนในช่วงวันที่หนึ่งมกราคมนะครับตามปีปฏิทินนะครับ มีปฏิทินการศึกษาอยู่ดูไว้เนี่ยแนะนำนะครับเข้าเว็บมหาวิทยาลัยนะครับนี่เปิดรับนักศึกษาใหม่นะครับมาถึงหน้านี้ให้คลิกปริญญาตรีนะครับแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับผม สำหรับชาวมสธที่เคยจบมาแล้วนะครับหรือว่าไม่จบนะครับแล้วก็อยากจะกลับมาเรียนใหม่นะครับเขาก็มี โปรโมชั่นอยู่นะครับก็คือ สำหรับศิษย์เก่ามสธก็คือฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับ แล้วก็ฟรีค่าบำรุงการศึกษา และแน่นอนนะครับมีการโอนไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยปกติถ้าโอน จะเสียวิชาละสองร้อยเนาะอันนี้ถ้ากลับมาเรียนใหม่นะครับก็คือโอนฟรีดังนั้นใครที่แบบเรียนนานๆแล้วนะครับแล้วก็หายหายไปแล้วไม่ได้ลงทะเบียนเลยนะครับแนะนำให้สมัครใหม่ดีกว่านะเพราะว่าไม่อย่างนั้นไปต่อของเก่าต้องไปลงทะเบียนรักษาสภาพย้อนหลังเทอมละห้าร้อยสู้มาสมัครใหม่ดีกว่านะเพราะว่า ค่าบำรุงการศึกษาก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมแรกเข้าก็ไม่เสียนะครับเขายกเว้นให้หมดแล้วนะ สำหรับนักศึกษาเก่านะครับ อ่ะก็ให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์มโอนแล้วก็ สำหรับคนที่ไม่มี ทรานสคริปต์ของเก่านะครับก็ไปขอทรานสคริปต์ก่อนเนาะแปลกเนาะเขาก็มี record เราอยู่แล้วว่าเคยลงทะเบียนอะไรไว้เราต้องไปขอทรานสคริปต์ก่อนแล้วก็ แนบพร้อมกับตอนสมัครใหม่นะสำหรับคนที่เป็นนักศึกษาเก่านะครับต้องการที่จะขอยกเว้นค่าธรรมเนียมต่างๆก็ แนบตามเอกสารนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนระเบียบการรับสมัครนักศึกษาใหม่เดี๋ยวนี้ไม่มีขายในเซเว่นแล้วนะเขาให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับดาวน์โหลดมาก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับสำหรับมสธมีสาขาอะไรบ้างนะครับนอกจากดูข้างบนนี้แล้วนะครับหลักสูตร เราก็ มาดูในเล่มนี้ได้เหมือนกันนะครับก็จะมีเรื่องของหลักสูตรให้เราดูอยู่น่าจะหน้าสิบสามนะ เนี่ยหลักสูตรนะครับ หรือจะดูในหน้านี้ก็ได้เลื่อนลงมา เขาก็จะมีหลักสูตรให้ดูว่ามันมีสาขาอะไรบ้าง แต่ว่าอันนี้ดีอย่างก็คือหนึ่งเขาก็จะดูว่าเนี่ยม หก ม สาม ต้องเรียนกี่วิชา เขาบอกไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรเขาก็แจ้งไว้หมดแล้วเนาะ ซึ่งมันเป็นคำถามที่หลายคนชอบถามมาก เขาก็มีให้ดูนะครับ เพียงแค่เราเลื่อนมาให้ดู เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ สำหรับเทอมหนึ่งเทอมสองมันต่างกันตรงไหนก็คือในสาขาบางสาขาเขารับสมัครเฉพาะเทอมต้น รับสมัคร รับสมัครเฉพาะเทอมต้นนะครับ อย่างภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะเปิดรับสมัครเฉพาะเทอมต้นเท่านั้น ดังนั้นดูให้ดีนะสำหรับคนที่อยากจะเรียนบางสาขา เทอมสองอาจไม่เปิดนะครับ ดังนั้น มาดูคู่มือให้ดีก่อนนะครับ อย่างคนอยากเรียนปปบัณฑิตอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีเฉพาะเทอมต้นนะครับ มาดูนะ พยาบาลก็เฉพาะเทอมต้น แต่เทอมต้นที่แล้วไม่เห็นเปิดนะ พยาบาลนะ ก็แพทย์แผนไทยก็เทอมต้นนะ เออแต่พยาบาลไม่เห็นมีข่าวหรือว่าเขาเปิดตอนไหน นี่เราไม่ตามก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เอาล่ะ สำหรับคนที่สนใจนะครับ จะสมัครออนไลน์ก็นี่เลย หรือจะดาวน์โหลดมสธหนึ่งนะครับ คือใบสมัครก็ มสธหนึ่งมีให้โหลดตรงนี้นะ อืมอืมอืม เอาเป็นว่าถ้าเรา ถนัดแบบไหนก็สมัครแบบนั้น ถนัดออนไลน์ก็สมัครออนไลน์ ถนัดไปรษณีย์ก็สมัครไปรษณีย์นะครับ สำหรับคนที่ถนัดออนไลน์ก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ใครมีปัญหา กรอกไม่เสร็จแล้วมากรอกใหม่เขาให้ เอ่อก็ให้เข้าสู่ระบบนะครับ เขาจะมีกรอกใบสมัครออนไลน์อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนที่เรากรอกในส่วนของอีเมลเขาจะมีลิงก์ ยืนยันตัวตนนะครับ ส่งไปทางอีเมลดังนั้น อย่ากรอกอีเมลผิดนะครับ แล้วก็บางทีอีเมลก็จะอยู่ใน junk mail junk mail ที่ไม่ใช่ถังขยะนะครับ ก็คือกล่องจดหมายขยะ ดูให้ถูก กล่องด้วยก็แล้วกันเนาะ เพราะบางทีอีเมลไปอยู่ในนั้นนะครับ ขั้นตอนต่างๆเขาก็มีบอกหมดนะครับผม สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถตรวจสอบการขึ้นทะเบียนได้ตรงนี้ แต่เหมือนลิงก์ อ่ะ นี่ เราก็ตรวจสอบได้นะว่าเราสมัครเทอมไหนอะไรยังไงนะครับ สำหรับ คนที่มีปัญหาเรื่องเอกสารเขาก็มีคู่มือตรงนี้นะครับ ไปอ่านที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับเรื่องของการสมัครนะครับ ก็ สมัครจ่ายตังค์แล้วนะครับ รอประมาณเกือบเกือบเดือนหรือสองอาทิตย์ขึ้นไปนั่นแหละนะครับ สมัครแล้วเสร็จเขารับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอย่าลืม มาเลือกแผนเลือกรูปแบบการสอบตรงนี้นะครับ ที่เป็นดินสอเนี่ยคลิกรูปภาพไป ตอนนี้คือภาคปลายแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่สมัครเรียบร้อยแล้วค่ะรับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ใส่รหัสนักศึกษาที่เราได้รับนะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกตอนที่เราสมัครนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องเขารับ เอ่อ เขาต้องรับสมัครแล้วนะครับ รับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว มันถึงจะแสดงชุดวิชาเนาะ ถ้า ถ้ามันขึ้นรายวิชาให้เราเห็นแล้วเขาก็จะมีพวก เอ่อ แผนต่างๆให้เราเลือกนะครับ แล้วก็รูปแบบการสอบสำหรับนักศึกษาเก่านะครับ เราลงทะเบียนวันที่หนึ่งมกราคม ดังนั้นคุณใส่ข้อมูลไปมันก็ยังไม่ขึ้นอะไรนะสำหรับคนที่อยากดูรายละเอียดของเทอมเก่าๆ มาคลิกตรงนี้ได้นะครับ เขาก็มีลิงก์ของแต่ละเทอมให้ หนึ่งทับหกเจ็ด มาคลิกไปมันก็มีอย่างนี้นะครับ ใครอยากจะมาเช็คว่าเออเราเลือกแผนอะไร เราสอบวันไหนอะไรยังไงก็มาเช็คตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ คือเว็บมหาลัยมันมีข้อมูลบอกมาค่อนข้างครบทีเดียวนะครับ ใครหาอะไรไม่เจอลองมาเลื่อนๆดูกันแล้วกันเนาะ แล้วก็แน่นอนนะครับในช่วงสิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นเดือน ก็อย่าลืมมาเช็คข่าวตรงเนี้ยข่าวนักศึกษาแล้วก็ดูผลการสอบนะว่าเขามีอัปเดตแล้วหรือยัง อันนี้ยังไม่อัปเดตนะครับ ดังนั้นใครที่สอบซ่อมอย่าลืมเข้ามาดูแล้วกันเนาะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันแค่นี้แหละนะครับสำหรับอัปเดตข่าวที่ไม่ค่อยจะมาอีกสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ๆก็รู้สึกแบบหมดไฟ แล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากตอบคำถาม บางทีทำคลิปแล้วมันต้องถูกถามอะไรอย่างเงี้ย เออ อยู่ๆก็แบบรู้สึกหมดไฟไม่อยากตอบคำถามใครอะไรเงี้ย แล้วก็ เออ นะ ถ้า ถ้ายังไงถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้แล้วก็ไปถามในกระดานเอาแล้วกันเนาะ ครับ ช่วงนี้แบบรู้สึกหมดไฟหมดอะไรตายอยากมากๆเลยทีเดียวเชียว ก็เอาเรื่องราวดีมาฝากมาฝากกันกับชาวมสธนะครับ
สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ Lazada Shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง Lazada Shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันกับแชร์ข่าวมสธครับ แชร์ข่าวทุกเรื่องแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธแล้วก็การเรียนมสธเพื่อให้เรามีความรู้อย่างมี เอ่อคุณภาพนะครับผมไปก่อนละกันวันนี้ครับ สวัสดีครับ